Product Category นะคะ หรือว่าหมวดหมู่สินค้าเนี่ย ก็คือการจัดกลุ่มสินค้านั่นเองค่ะ ภายในระบบ Odoo ซึ่งจะช่วยให้การบริหารจัดการสินค้าเนี่ยเป็นระบบมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดบัญชีนะคะ การคำนวณมูลค่าสินค้าคงคลัง หรือการตั้งราคานะคะ และหมวดหมู่สินค้าเนี่ยก็ยังช่วยให้การค้นหาสินค้าและจัดการสินค้าจำนวนมากเนี่ยทำได้อย่างง่ายแล้วก็รวดเร็วด้วยค่ะ และยกตัวอย่างเช่น Category ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ก็ซึ่งส่วนประกอบหลักๆนะคะ ก็จะมี Category Name หรือว่าชื่อหมวดหมู่นะคะ แล้วก็ Parent Category ก็จะเป็นการสร้างหมวดหมู่ย่อยนะคะ แล้วเราก็สามารถกำหนดวิธีคำนวณมูลค่าสินค้าคงคลังได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Standard Price หรือว่าจะเป็น FIFO นะคะ แล้วก็สามารถตั้งค่าตัว Inventory Valuation แล้วก็ Revenue Packaging ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งเมื่อเราสร้าง Category ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะลิงก์มาอยู่ในส่วนของ Product ค่ะ เมื่อเราทำการสร้างสินค้าใหม่นะคะ ก็จะมีช่อง Category ให้เลือก ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Product ที่เป็นเสื้อผ้านะคะ เราก็จะทำการเลือกหมวดหมู่ Category ที่เป็น Clothes นะคะ ที่ได้ทำการสร้างไปเมื่อสักครู่ค่ะ